เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว พระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกๆ คือการดูแลช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บป่วยให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานเป็นอีกหนึ่งพระราชดำริที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ เครื่องมือแพทย์ เวชภัณฑ์ และยารักษาโรค ไปออกหน่วยตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วยตามพื้นที่ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ด้วยทรงเห็นว่าราษฎรเป็นจำนวนมาก ขาดการดูแลรักษาด้านสุขภาพอนามัย ดังพระราชดำรัสที่ได้พระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ความสำคัญว่าการได้จัดคณะแพทย์ไปปฏิบัติงานในต่างจังหวัดเป็นระยะหนึ่งนั้น นับว่าเป็นประโยชน์ที่จะช่วยรักษาพยาบาลชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งในโรงพยาบาลของจังหวัดนั้นๆ ไม่สามารถที่จะบริการได้เต็มที่ เพราะบางแห่งอาจจะขาดแคลนผู้มีฝีมือ ทำให้ประชาชนได้รับการรักษาอย่างดีที่จะช่วยชีวิตเขาได้ และไม่ทำให้ชาวบ้านต้องเสียค่าใช้จ่าย แม้ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมิได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรด้วยพระองค์เองก็ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ไปให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎร โดยหากออกหน่วยแพทย์พระราชทานแล้วพบว่าคนไข้เป็นโรคที่รักษายาก หรือโรคเรื้อรังที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดรักษาไม่ได้ คณะกรรมการของสำนักราชเลขาธิการจะพิจารณารับเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ รวมถึงดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายตามหมอนัดด้วย
เราก็มีความปลื้มปิติ นั่นอะไรอะ ที่ท่านทรงเมตตาเรา ทำให้เราเหมือนกับเราได้มาเกิดมาใหม่ มีชีวิตที่ยืนยาวนาน ก็ไหว้ท่านทุกวันแหละ ทรงพระเจริญเพคะ ทรงพระเกษมสำราญทุกๆพระองค์ ไหว้เช้าไหว้เย็น บารมีปกเกล้า
พระมหากรุณาธิคุณด้านการแพทย์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่ราษฎร เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พระองค์ทรงไม่ทอดทิ้งราษฎร ด้วยทรงตระหนักว่าเมื่อราษฎรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สามารถพึ่งตนเองได้ ก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค ส่งผลให้การพัฒนาประเทศโดยรวมเป็นไปด้วยดี